ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่ง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะไม่ต้องไปรีบร้อนอะไร หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว นั่งตามสบายวางกายให้สบาย ฟังไปด้วย แล้วก็น้อมสำเหนียกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆกายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ แม้แต่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจกันมากเลยทีเดียว หายใจเข้าให้เป็นธรรมชาติที่สุดอย่าไปบังคับลมหายใจ หายใจออกก็ให้เป็นธรรมชาติที่สุด ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ในหลักธรรมนั้นแหละท่านเรียกว่าความรู้ตัว ความรู้ตัวถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ เราพยายามฝึกความรู้ตัวตรงนี้ให้ต่อเนื่อง ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ความไม่เคยชินความคิดเก่าปัญญาเก่าของเรา ก็เลยเกิดก่อน ปัญญาใหม่ความรู้ตัวตัวใหม่ก็เลย ไม่ทัน ท่านถึงให้มีความเพียรในการสร้างตรงนี้ให้ได้เสียก่อน ถ้าเราทำให้ต่อเนื่องเราก็จะรู้อะไรดีๆเยอะในกายของเรารู้ความปกติของใจรู้ลักษณะของใจ รู้ฐานของใจ รู้อาการของความคิดที่จะมาปรุงแต่งใจความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดนั่นแหละ เขาเกิดอย่างไรแต่ละวันตื่นขึ้นมา ใจของเราส่งออกไปข้างนอกสักกี่เรื่อง เป็นกุศลหรือว่าอกุศล เหตุจากภายนอกมาทำให้ใจของเราเกิดหรือว่าเกิดขึ้นจากใจของเราโดยตรง นี่แหละความรู้ตัวหรือว่าสติปัญญาตัวใหม่นี้มีน้อยนิด ถึงรู้ไม่เท่าทันตรงนั้นเพียงแค่สร้าง กับทำให้ต่อเนื่อง พวกเราก็ ไม่ค่อยจะ ฝึกฝนกันอาจจะทำได้อยู่เป็นบางช่วงเป็นบางครั้ง บางคราวใจของเราก็ปกติบางคราวใจของเราก็สงบอยู่ แต่เราขาดสติเข้าไปดูเข้าไปรู้ ก็เปรียบเสมือนกับเรือไม่มีคนพาย เดี๋ยวก็วิ่งชนโน้นบ้างวิ่งชนนี้บ้าง ไปตามยถากรรม ถ้ากุศลกรรมดีก็ไปตามกุศลกรรมถ้าอกุศลกรรมไม่ดีก็ไปตามอกุศลกรรม เขาเรียกว่าวิบากกรรม ลึกๆลงไปก็ขันธ์ห้านั่นแหละเป็นตัวกรรม มาปรุงแต่งใจให้ต้องวนเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ตัวเกิดจากตัวใจที่ยังเกิดอยู่เพียงแค่การเกิดนี้ก็หลงเกิดอาจจะหลงเกิดอยู่ในบุญในกุศลหลงเกิดอยู่ใน มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ แต่ในหลักธรรมท่านให้รู้เห็นตามความเป็นจริงคลายความหลงดับความเกิด ละกิเลสออกจากใจของเรา เราอาจจะรู้ตั้งแต่ชื่อของเขาว่ากิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียด เราต้องสำรวจทำความเข้าใจหมดในกายของเราขณะที่ยังมีกำลังอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องหลักของอริยสัจสอนเรื่อง หลักของ อนิจจังทุกขังอนัตตาสอนเรื่องอัตตาสอนเรื่องอนัตตาสอนเรื่องสมมุติวิมุตติอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติคำว่า หลักของอริยสัจเป็นอย่างไรใจที่ส่งออกไปข้างนอกเป็นอย่างไร หลักของการเดินทางอริยมรรคในองค์แปด หนทางที่จะเดินถึงจุดหมายปลายทางเป็นอย่างไร เราต้องค้นคว้า ทำให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเราแล้วก็มองเห็นหนทางเดิน หมดความสงสัยหมดความลังเลในคำสอนของพระพุทธองค์ ทำให้มีให้เกิดขึ้นเร่งทำความเพียรจนใจของเราสะอาดบริสุทธิ์หมดจด จนดับความเกิดได้มองเห็นหนทางเดินว่าจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ก็ต้องพยายามกันนะไม่ว่าพระว่าโยมบัญชีทำได้เท่าไหร่เราก็ต้องพยายามทำแต่ละวันตื่นขึ้นมาเราได้สร้างอานิสงส์อะไรบ้างเราได้สร้างประโยชน์อะไรบ้าง มันสำรวจมันตรวจตาดูรู้กายรู้ใจของเรา ความอ่อนน้อมถ่อมตนในใจของเรามีหรือไม่ในกายของเรามีหรือไม่ความเสียสละความรับผิดชอบ ต่อส่วนตัวต่อส่วนรวมเรามีความขยันเพียงพอหรือไม่มีความรับผิดชอบเพียงพอหรือไม่ ไม่ต้องให้คนอื่นเขาสอนเราสอนตัวเองเจริญสติเข้าไปมันพร่ำสอนตัวเราเองอะไรควรละอะไรควรเจริญ อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล กายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทำหน้าที่อย่างไร เราก็จะมองเห็นความจริง ไม่ใช่ว่าหาตั้งแต่กิเลสมาปกปิดดวงจิตของตัวเราเอาไว้ จิตของเราก็เหมือนกันเร็วเร็วเร็วไวเหมือนกับลิงเขาชอบคิดชอบเที่ยวเพราะเขาหลงเกิดมานานเขาก็หาทางหนทางปกปิดตัวเองมามากต่อมาก นอกจากบุคคลที่มีกำลังสติปัญญามีอานิสงส์ปัญญาที่แหลมคม หาเหตุหาผลจนจิตของเรายอมรับความเป็นจริงได้คลายความหลงได้ ดูเห็นตามความเป็นจริงได้ละกิเลสออกจากตัวตนของมันได้ จนรู้ฐานของเขานั่นแหละจนจับตัวตนของจิตได้นั่นแหละคือความว่างความบริสุทธิ์ได้นั่นแหละ จน สติปัญญาของเราไล่ทันได้เมื่อไหร่นั่นแหละ ตัวจิตถึงตัววิญญาณของเราถึงจะยอมรับความเป็นจริงได้ เขาถึงจะอยู่ในอานัตอยู่ใน ความควบคุมดูแลของสติปัญญาของเราได้เราก็ต้องพยายามกันมันไม่เหลือวิสัยหรอกพยายามทำไปทีละเล็กทีละน้อยสร้างบุญสร้างอานิสงส์ไปอย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งอย่าไปปิดกั้นตัวเราเอง ว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลาทุกคนมีโอกาสทุกคนมีเวลาเหมือนกันหมดอย่าไปเลือกกาลเลือกเวลาเวลาโน่นควรทำเวลานี้ควรทำตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่เราดูใจรู้กายรู้ใจของเรา ประโยชน์สมมุติประโยชน์วิมุตติประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าเอาโลกปัจจุบันให้ได้ซะก่อน พยายามทำกันไม่เหลือวิสัย เอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อศึกษาค้นคว้าตามความเข้าใจกันนะ